สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Console Gamer Station นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปรีวิวแกะกล่องที่จะพูดถึง Artwork กล่องสิ่งที่ให้มาในกล่อง แล้วก็ตัวแผ่นนะว่าสวยงาม แล้วก็คุ้มค่าขนาดไหนสำหรับสายแผ่นที่อยากจะเก็บสะสม จะไม่ได้รวมถึงคอนเทนต์ต่างๆ ที่อยู่ในตัวเกมความสนุกของเกมเนี่ย ก็สามารถรับชมรีวิวตัวเกมเต็มๆได้นะครับ ที่ลิงก์ด้านบนได้เลย วันนี้ก็จะเป็นเกม Marvel's Guardians of the Galaxy น่าจะเป็นเกมที่ สอง ของ Marvel Super Hero ที่จัดจำหน่ายโดย Square Enix นะที่ภาคแรก Avengers ก็ล้มไม่ค่อยเป็นท่าเท่าไหร่นะครับภาคนี้เขาก็มาแก้ตัวนะ ซึ่งรีวิวเกมถือว่าสนุกดีทีเดียวนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะสะสมแผ่นก็เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวแผ่นเนี่ยให้อะไรมาบ้าง แล้วก็สวยงามแค่ไหน งั้นเดี๋ยวเรามาดูภายนอกกล่องกันก่อน ด้านหน้านะครับ อันนี้ก็ใช้ธีมเดียวกับโปสเตอร์ แล้วก็ธีมของตัวเกมนะ แล้วก็สื่อไปถึง setting ดวงดาวดวงแรก ๆ ที่เราจะได้ไปประจนภัยกันก็คือออกสีม่วงๆนะ ก็ถือว่าทำออกมาตัดกับสีสันของเหล่าฮีโร่เนี่ยได้ค่อนข้างดีคือดูเป็นธีมเดียวกัน แล้วก็ค่อนข้างสวยงามทีเดียวนะอันนี้ก็เป็นโซนเอเชียเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยเขาจะบอกเลยว่า Initial Product Bonus นะครับ แถมมาให้ก็คือ Throwback Guardians Outfit Pack ดาวน์โหลดโค้ดนะ สามารถที่จะไปดาวน์โหลดชุดใหม่ๆของเหล่า Guardian ได้นะครับ โค้ดหมดนู่นเลยครับ ปี สองพันยี่สิบหก ก็ยังมีเวลาอยู่ โอเค ด้านข้างครับ ก็ทำเป็นสันสีดำธรรมดาเลย แล้วก็ Marvel's Guardians of the Galaxy สีขาวตัดกับฉากสีดำ ด้านหลังนะครับ ก็เป็นหน้าของเหล่า Guardians ทั้ง ห้า คนนะครับ ซ้อนกัน Lead the Guardians นะครับ ก็นำพาเหล่าผู้พิทักษ์ไป แล้วก็จะบอกว่าตะลุยอวกาศนะครับ กับเหล่า Guardians of the Galaxy อะไรประมาณนี้ เราจะได้เล่นเป็น Star-Lord ในการนำทีม แล้วก็มีแถมมุกนิดนึงนะครับ You got this probably นะครับ น่าจะทำได้แหละอะไรประมาณนี้ แล้วก็เขาจะมีเขียนมานิดนึงว่าเป็น all new story นะ เป็นเรื่องราวใหม่นะ ก็คือไม่ได้อิงจากภาพยนตร์นั่นเอง Become Star-Lord นะนี้ราคาไปแปะโดนพอดีนะเล่นเป็น Star-Lord แล้วก็เพื่อที่จะ save universe นะในการช่วยเหลือจักรวาลนะครับ ก็เล่นได้ หนึ่ง คนนะครับเกมนี้ แล้วก็เนื้อที่นะครับขั้นต่ำก็คือ ห้าสิบ กิก ที่เหลือก็เป็นรายละเอียดของแผ่นนะภาษามีอังกฤษกับญี่ปุ่น โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูภายในกล่องกันก็จะมีกระดาษมา สอง แผ่นนะครับ แผ่นแรกจะเป็นดาวน์โหลดตัว Outfit ที่บอกนะก็จะมี Costume Content จะมีชุด Team Lord ของ Star-Lord ชุด Black Vortex ของ Gamora มีชุด Thanos Imperative ของ Drax The Stinger ของ Rocket แล้วก็ของ Groot จะมีชุด Impaler นะครับ ก็มีวิธี redeem code อยู่แล้วก็จะเป็น by information ปกติเลย ก่อนจะไปดูตัวแผ่นนะครับ มีหน้าปกในมาด้วยนะครับ ซึ่งผมว่าทำออกมาสวยงามทีเดียวนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นโลโก้ Guardians นะครับ แล้วก็ด้านขวาก็คือหน้าปกนั่นแหละ ถ้าเกิดเราเปลี่ยนปก จะเป็นรูป ทีม Guardians of the Galaxy เนี่ยแหละ แต่ว่าทำออกมาเป็นสไตล์ comic เลยนะฮะ เหมือนการ์ตูนฝรั่งเลยนะ สวยงามทีเดียว ใครเอาไปเปลี่ยนปกสวยๆได้นะครับสำหรับตัวแผ่นนะครับ ก็ยังคงธีมที่เป็นสีออกม่วงๆนะ ก็อารมณ์เหมือนสีของทางช้างเผือกจักรวาลกาแล็กซี่อะไรประมาณนี้นะ ก็ถือว่าสวยทีเดียวนะ ไม่ได้มีรูปตัวละครอะไร เหมือนเป็นฉากในอวกาศ แล้วก็มีตัวอักษร Guardians of the Galaxy เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ในกล่องของ Marvel's Guardians of the Galaxy ก็จะมีให้มาประมาณนี้นะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูคะแนนรีวิวของเกม Marvel's Guardians of the Galaxy เวอร์ชัน PlayStation ไฟว์ กันดูนะครับ ก็เหมือนเดิมว่าคะแนนนี้จะไม่ได้รวมความสนุกตัวเกมนะครับ จะพูดถึงแค่ตัว artwork ตัวกล่อง ตัวอุปกรณ์ที่ให้มา แล้วก็ตัวแผ่นของเกมเท่านั้น โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิวแกะกล่องของเกม Marvel's Guardians of the Galaxy ใครที่อยากจะดูรีวิวตัวเต็มของเกมนี้ก็สามารถรับชมรีวิวจากทางช่องได้ คิดเห็นอย่างไรกับ Marvel's Guardians of the Galaxy ทั้งตัวเกมแล้วก็ตัวแพ็กเกจตัวกล่องตัวนี้นะครับ ก็สามารถพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์ สุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์คลิปจาก Console Gamer Station หรือว่าท่านไหนอยากจะสนับสนุนช่องเป็นพิเศษก็สามารถกดจอยหรือว่ากดสมัครใต้คลิปได้นะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นก็จะมาพร้อมกับสิทธิพิเศษต่างๆมากมายเลยสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ